วิ่งหน่อยโบ้วิ่งหน่อย เออ ดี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  บังดิบังดิไอ้โบ้บังดิ เอาเหรอ มึงทำเป็นมีน้ำใจกลัวก็บอกไว้ดิ <laughs> ตามดิตามตามตามไอ้โบ้วิ่งไปไอ้โบ้วิ่งไป สวย มึงไม่ต้องเสียใจกัปตันลงมาวิ่งช่วยลงมา ลงมาวิ่งช่วย มองเพื่อนด้วยโบ้ เฮ้ยดิ้งดองไอ้ตันไม่ต้องเสียใจตามมา ลงไอ้กัปตันวิ่งช่วย วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งช่วยหน่อย ล้มล้มล้มไอ้เวน ดูบอลดูบอล ไล่ไปพวกไล่ไป ตามดิมึงไม่ต้องเสียใจ ตามไป วิ่งดิ ตามไปเพื่อนไล่ไม่เห็นนะนะโอ้ เออตามไปตามไป วิ่งวิ่ง ขอบคุณขอบคุณ มันนะส่งเขาขึ้นนะป๊อกโกแลต ส่งให้สีขาวอ่ะ บังส่งขึ้นนะบัง โอเค อ่ะไป ตามไปกัปตันตามไป ตามไป ป๊อกอย่ามืออย่ามือ เอ้ยเอ้ย เฮ้ยคนมีเขามีประโยชน์ด้วยคนมีเขา สุดยอดสุดยอด นี่ถ้าดีใจนะดีใจ ไล่หน่อยไล่หน่อย เออ ตามมาอ่อนระวัง เฮ้ย มองเพื่อนด้วยไอ้หนุ่มปากกระแป๊กไม่ต้องหลายจังหวะ ตามไปตามไปไม่ต้องหัวเราะพี่โบ เฮ้ย ลงลงเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวได้ลง ตามไป ไล่ไล่ไล่ ตามดิ เออป๊อกสวยเออป๊อกสวยตามไปยังไม่ออก เออไป โอ้ยมึงดึงบอลอะไรของมึงเนี่ย เร็วเร็วไม่ต้องเสียใจตามไป เออไอ้ป๊อกดี เออป๊อกสวย ไล่หน่อยไล่หน่อย พี่โบ๊ทมองดูคนดูคน ไปไปดักดักจังหวะ ไล่พี่โบ๊ทไป อ่าชมพูกับอันนี้ น้ำเงินใครเข้าก่อนเสมอกันมาฮะ โยนเหรียญมาเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว แม็กแม็กมาโยนเหรียญแม็กมาโยนเหรียญ ฮะ อะไรนะ